โลกในกาลแห่งพระศรีอริยเมตไตรย หลังจากพระพุทธศาสนาของพระโคตมะสิ้นอายุ โลกจะผ่านวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีกครั้ง มนุษย์เริ่มกลับมาประพฤติดี อายุค่อยๆยืนยาวขึ้นเรื่อยๆ ความโลภ โกรธ หลง เบาบางลง สัตว์ร้ายดุร้ายจะหายไป เหลือแต่สัตว์เชื่องและเป็นมิตร พืชพันธุ์ออกผลดกดื่น โดยไม่ต้องเพาะปลูกมากนัก โรคภัยน้อยลง ร่างกายแข็งแรง อายุมนุษย์ยืนยาว แปดหมื่น ปี โลกในยุคนั้นจะเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง คล้ายโลกยูโทเปียที่ทุกชีวิตเกื้อกูลกัน เมืองที่พระศรีอริยเมตไตรยจะประสูติเรียกว่า นครเกตุมดี เป็นมหานครใหญ่ งดงามด้วยแก้วเจ็ดประการคือ ทองคำ เงิน แก้วมณี แก้วมุกดา แก้วประพาน แก้วเพชร และแก้วไพฑูรย์ บ้านเรือนกว้างใหญ่ ถนนเรียบตรง ประดับด้วยสวนและสระโปกขรณี ไม่มีความขาดแคลน อาหารสมบูรณ์เกิดเองตามธรรมชาติ ผู้คนมีศีลธรรมไม่คิดเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นครนี้จะเป็นศูนย์กลางของพระศาสนาในอนาคต พระชาติของพระศรีอริยเมตไตรย จะทรงประสูติในตระกูลพราหมณ์หรือกษัตริย์ คัมภีร์บางสายบอกว่าเป็นตระกูลพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง เมื่อบำเพ็ญบารมีครบถ้วนจะออกผนวด ทรงบำเพ็ญเพียรไม่นานก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระบารมีสั่งสมเต็มแล้ว พระศาสนาในกาลนั้น พระธรรมของพระศรีอริยเมตไตรยจะรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยาวนานมาก คนฟังธรรมเพียงครั้งเดียวก็เข้าใจง่าย เพราะอินทรีย์แก่กล้า ศรัทธาเต็มเปี่ยม จะมีพระอรหันต์เป็นจำนวนมหาศาลทั่วทุกแห่งหน โลกจะเหมือนดินแดนแห่งความสงบสุข ไม่มีสงคราม ไม่มีการเบียดเบียนกัน แม้ภาพอนาคตในยุคพระศรีอริยเมตไตรยจะงดงาม แต่พระโคตมพุทธเจ้าก็ทรงเตือนว่า อย่าประมาทหวังรอพระองค์ เพราะกว่าจะถึงกาลนั้น ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกยาวนาน ดังนั้น การได้เกิดในยุคพระโคตมะ ถือเป็นโชคยิ่งใหญ่ เพราะยังมีพระธรรมคำสอนบริสุทธิ์ครบถ้วนให้ปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์ในชาตินี้ได้เลย